Applause, here to impress, not just a pony, I am the counter.
เอาแล้วครับผมสวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมกันรายการ DarksamaPONY Channel อยู่ผมกับ การแกะกล่องนะครับผม <laughs> ในครั้งนี้ผมจะเอากล่องที่จะมาแกะก็คือเป็นกล่องจากเว็บบูมเมอแรงนะครับผม เป็นเว็บดังแน่นอนครับผมใครๆก็ต้องรู้จักนะครับถ้าเกิดใครที่สั่งพวกแบบ DVD หรือ VCD อะไรพวกนี้นะครับผม หรือพวกแผ่น Blu-ray ก็ต้องรู้จักเว็บนี้อย่างแน่นอนนะครับผมเป็นเว็บที่ไว้สำหรับ สั่งหนังโดยเฉพาะนะครับผม ซึ่งของก็มาส่งถึงผมแล้วนะครับผมวันนี้ นะครับผมอันนี้ก็เป็นสำหรับที่อยู่นะครับที่อยู่ของผมแล้วก็ บอกพวกแบบ เป็น EMS นะครับผมว่าสั่งมาเดียวก็คือได้เลยแต่จริงๆแล้วผมสั่งไว้นานมากแล้วแต่กว่าจะได้เพราะว่าเป็นของ pre-order นะครับใช้เวลาค่อนข้างนานนะฮะ ของก็เพิ่งมาวันถึงวันนี้นะครับผมวันที่25นะครับผมแต่ของวางวันจำหน่ายวันที่24มกรานะครับผมมาถึงผมเนี่ย25ก็ถือว่าเร็วนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะมาแกะกล่องเลยแล้วกันนะครับผมโอเคครับผมเราก็แกะเสร็จแล้ว ง้างออกมาครับผม ท่า มาดูครับว่านี่คืออะไรนะครับอย่างแรกเลยครับผมแกะออกมา มันก็คือใบเสร็จนะครับผม ที่ว่ามันก็จะมีเขียนบอกรายการสินค้าว่าเราสั่งอะไรมานะครับ ซึ่งก็แน่นอนครับผมว่า <laughs> เรื่องนี้ครับผมที่ผมสั่งมานะครับผมสั่งมาทั้ง2แผ่นเลยนะครับผม My Little Pony The Movie นะครับผมที่ผมสั่งมาเป็นแบบทั้ง DVD แบบธรรมดาแล้วก็ DVD แบบที่ว่ามีภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับผม โอ้โหแน่นอนเลยครับผมนี่ อันนี้คือเป็นปกของ DVD ที่ เป็นภาษาไทยแล้วก็อังกฤษด้วยนะครับปกสวยงามมากไปหนึ่งฮะเดี๋ยวผมขอแกะ bubble ออกก่อนนะครับผม โอเคครับผมแน่นอนครับผมเมื่อผมแกะ bubble ออกเสร็จแล้วมันก็ออกมาประมาณอย่างนี้นะผมซึ่งหน้าตาของปกนะครับ ปกของอันนี้คือแผ่นของภาษาไทยและอังกฤษนะครับ สวยงามนะครับผมเหมือนปกของหนังเลยนะครับที่แบบเห็นตามโรง <gasps> หนังนะฮะเมื่อกี้กระแทกโอ้ตายละข่าวเก้าอี้นี่ โอเคปกด้านหลังนะครับผมมีภาษาไทยแปลตรงนี้นะครับผม สุดยอดไปเลย นะครับและส่วนอันนี้ก็เป็นของภาษาไทยนะครับผมภาษาไทยอย่างเดียวเลยก็จะปกก็จะเป็น เขียนเป็นภาษาไทยให้เลยครับผม My Little Pony The Movie โอเคครับ ตรงนี้ก็จะมีเขียนบอกด้านบนนะครับว่า มีเสียด้วยนะ ข้างหลังก็เป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งเราจะมาดูความแตกต่างกันระหว่างของภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ ปกด้านหน้านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนถ้าเป็นปกด้านหลังล่ะครับ ประมาณนี้ ปกด้านหลังก็จะคล้ายๆกันนะครับผมเหมือนกันเลยแหละไม่ใช่คล้ายกันนะครับผมจะแตกต่างกันแค่ปกด้านหน้านะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูแผ่นด้านใน โอเคครับผมคุณผู้ชมตอนนี้ก็ออกมาประมาณนี้ครับผมเมื่อเราแกะซองมาเรียบร้อยแล้ว จริงๆ อันนี้ก็คือตัวกระดาษที่ไอตัวปกที่ห่อตัวกล่อง DVD ด้านในอีกนะครับผมแล้วเรามาดูแผ่นด้านในกันนะผมว่าเป็นยังไง detail ด้านในของ DVD ที่เป็นภาษาไทยกับภาษาอังกฤษก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเรามาดู detail ด้านในของแผ่นภาษาไทยอย่างเดียวกันดีกว่านะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคลักษณะก็จะคล้ายๆกันนะครับผมแต่ว่าทาง อันนี้จะเป็นแบบอีกรูปหนึ่งอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมทางภาษาไทยกับอังกฤษ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ทางภาษาไทยอย่างเดียวนะครับ เห็นไหม ว่าปกด้านหลังจะไม่เหมือนกันนะครับ ทั้งสองภาษาเลยนะครับ แล้วก็ตัวแผ่นด้วยนะครับผม <laughs> โอเคครับผมสำหรับการแกะกล่อง My Little Pony The Movie DVD ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกับผมในคลิปหน้าครับผมจะเป็นอะไรงั้นก็ไปดูรอดูกันดีกว่านะครับผมโอเคครับผมไว้เจอกันครับผมบ๊ายบายครับ สวัสดีครับผมเย้